แม่ค้าหน้านวลมานั่งเรือด่วนใส่บ้านแพน เราต่างรักกันเหมือนแฟนทุกเที่ยวเรือแล่น โอ้ยหายใจแทบไม่ทันเขาบอกให้ร้องให้ถูกทำนองคงจะครั้งนี้เราพอจะได้มั้งเนาะโอ้บางทีนะแม่จ้ำเอาจ้ำเอาเลยวันนี้แม่มาเป็นแบบแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าแม่ขายดูสิแม่จะมาขายอะไรแซ่บๆอย่างนี้ขายอะไรไม่ได้นอกจากขายพริกเห็นไหมใส่เสื้อสีแดงด้วยแรงฤทธิ์น่าดูเลย นี่พริกหลากหลายชนิดอย่างเงี้ยหนูอาจจะสงสัยว่าแม่เอามาทำอะไรเยอะแยะมากมายเขาบอกว่าพริกเนี่ยมันเผ็ดไม่เหมือนกันฤดูไหนพริกเผ็ดก็แตกต่างไปอีกดินยังไงพริกเผ็ดกว่าก็แตกต่างไปอีกทำไมเขาถึงบอกว่าพริกจังหวัดเนี้ยจะเผ็ดมากจะทำอันนี้อันนี้ต้องจังหวัดนี้พริกต้องจังหวัดนี้พริกต้องท่าเรือภูเรือภูทรอะไรไม่รู้โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยมันเผ็ดไม่เหมือนกันจริงๆนะแม่การันตีเลยว่าเผ็ดไม่เหมือนกันแม่ซื้อมาเกือบทุกจังหวัดแล้วเรื่องพริกเนี่ยไปตรงไหนปะเจอพริกเพราะว่าเมนูของแม่เนี่ยมันแซ่บกับทุกเมนูเพราะฉะนั้นเรื่องพริกสำคัญกับแม่มากที่สุดแม่เลยอยากมาแนะนำเรื่องพริกหนูตั้งใจฟังนะเวลาหนูไปตลาดเนี่ยก่อนที่หนูจะได้พริกหนูก็โดนแม่ค้าตบอ่ะเพราะแม่เคยมาแล้วแม่ค้าโมโหกิ้วใหญ่เลยโอ้ยเรื่องเยอะเรื่องมากมาดูกันว่าพริกแต่ละชนิดเขามีเอาไว้ทำอะไรบ้างเริ่มจากพริกนี้ก่อนเลย เขามีพริกแห้งให้แม่ด้วยขนาดพริกแห้งยังต้องแตกต่างเลยนะพริกแห้งเม็ดใหญ่มันได้แต่สีเผ็ดน้อยเพราะทำมาจากพริกตัวนี้ชี้ฟ้าแดงมันก็จะตากแล้วจะเป็นตัวนี้เห็นไหมเขาเรียกว่าชี้ฟ้าแดงพริกแห้งเม็ดใหญ่อันนี้เวลาทำแกงเครื่องแกงก็ต้องใช้เป็นแกงส้มมัสมั่นก็มีส่วนผสมตัวนี้โอ้นี่หลากหลายเข้าไปอีกลึกเข้าไปอีกตรงที่ว่าทำไมต้องมาผสมกันระหว่างพริกอันนี้อันนี้ให้ความเผ็ดอันนี้จินดาแดงจินดาแดงตากแห้งจะเป็นอย่างนี้เวลาเราไปซื้อบอกว่าจินดาแห้งจะได้ตัวนี้มาอันนี้ทำเครื่องแกงก็สวยทำอะไรก็สวยอันนี้พริกแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูในส่วนของพริกชี้ฟ้าทำไมเขาถึงเรียกพริกชี้ฟ้านี่ เวลามันขึ้น มันชี้ไปบนฟ้านี่เห็นไหมมันยาวชี้ฟ้าเลยเนี่ยแม่ก็ยังสงสัยเวลามันออกตอนแรกมันอย่างนี้สักพักมันจะตกมันอย่างนี้ นี่พริกชี้ฟ้า อันนี้ชี้ฟ้าแดงชี้ฟ้าเหลืองพริกยำอันนี้เขาเรียกพริกมันเวลาลูกค้ามาซื้อแม่เนี่ยซื้อพริกมันหน่อยบางคนก็ไม่รู้พริกมันคืออะไรพริกเนี่ยเม็ดมันจะมันๆเงาเงาวาวๆอันเนี้ย มันไม่ค่อยเผ็ดนี่นะอันนี้ไม่ค่อยเผ็ด อันนี้ เผ็ดกว่ามันสุกกว่าแต่เผ็ดแล้ว อันนี้เผ็ดฝ่าเข้าไปอีกพริกเหลืองเผ็ดฝ่าระดับความเผ็ดของพริกมันจะไม่เท่ากันส่วนอันนี้เขาเรียกพริกยำนี่พริกยำที่เขาเอาไปทำน้ำพริกหนุ่มทั่วไปเขาเรียกพริกยำนี่นะพริกยำดูนะ
Okay.
ลักษณะมันเหมือนกัน ปาเข้าไป4อย่างแล้ว อันนี้เขาเรียกพริกหยวกนั่นหนักเข้าไปอีกพริกหยวกเผ็ดน้อย อันนี้เผ็ดน้อยแล้วนะอันนี้พริกส้มพริกเหลืองเนี่ยอันนี้เผ็ดสุดบรรดาพริกทั้งหมดที่เป็นลักษณะนี้นะอันนี้เผ็ดสุดถ้าหนูจะซื้อนะหนูไปดูเลยแล้วถ้าใครแพ้พริกนะเจอพริกเหลืองเข้าไปนะแพ้ที่สุดนะหนูหั่นไปเถอะพริกพวกนี้หนูจะไม่เป็นไรแต่ถ้าหนูหั่นพริกเหลือง พริกส้มนี่หนูจะระบมมือเลยล่ะเขาบอกว่าถ้าเราโดนเปลือกนอกยังไม่เป็นไรถ้าคนแพ้นี่นะแย่เลยนะ มันมีฤทธิ์ออกฤทธิ์ที่สุดคือเปลือกเอ้ยคือเม็ด มันเนี่ยสุดยอดแสบร้อนมือแพ้แบบแย่มากเลยคนแพ้เนี่ยแม่จะลำดับความเผ็ดของพริกให้ดูนะพริกเม็ดนี้ สีนี้ ส่วนใหญ่คนเขาเรียกพริกเหลืองแต่แม่เรียกพริกส้ม เผ็ดมากส่วนอันนี้เผ็ดรองลงมาต่อด้วยอันนี้ชี้ฟ้าแดงต่อด้วยพริกมันต่อด้วยพริกยำอันนี้พริกหยวกเผ็ดน้อยสุดคือพริกหยวกแม่มีที่พริกเผ็ดน้อยเป็นพนันอีกเมื่อก่อนแม่ไม่กล้ากินนะมันขึ้นชื่อว่าพริกเนี่ยมันต้องเผ็ดแน่เลยนี่พริกหวานหรือพริกยักษ์ของแม่เนี่ยสวยแต่ไม่เผ็ดทำไมเขาถึงเลือกพริกหวานแม่กินสลัดแม่ถึงรู้ว่าอ๋ออันนี้เองเขาถึงเลือกพริกหวานมันไม่เผ็ดแต่ลักษณะมันเหมือนพริกไงโอ้โหแล้วนี่นะหนูดูนะนี่แม่จะผ่าให้ดูบางคนก็เรียกว่า
Okay.
พริกระฆังเนื้อมันเยอะมากเลยเม็ดมันเป็นลักษณะนี้นี่ แล้วมันเม็ดมันนิดเดียวแล้วหนูมาดูเม็ดพวกนี้นี่ นี่เห็นไหม เม็ดมันก็ต่างกันแล้วเนี่ยเม็ดมันเล็กๆทีๆอย่างเงี้ยเนี่ย นี่เห็นไหม เม็ดน้อยเห็นไหมพริกอ่ะมันจะเผ็ดแต่มันอยู่ที่เม็ดนี่พูดจริงๆเลยนะมันอยู่ที่เม็ด
Okay.
นี่ เห็นไหมอันนี้ก็ไม่มีเม็ดมันน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นปะยิ่งอันนี้ยิ่งเม็ดน้อยเลยแล้วมาดูพริกหยวก เนี่ยพริกหยวกมีเม็ดอยู่แค่นี้แล้วดูอันนี้ มีเม็ดอยู่แค่นี้หัวย้ายใหญ่เห็นไหมมันขึ้นอยู่กับเม็ดผู้หญิงก็เหมือนกันจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดจะจัดจ้านหรือไม่จัดจ้านมันขึ้นอยู่กับเม็ด
เม็ดอะไร
เม็ดเงิน ได้อีกมุกหนึ่งเม็ดเงินจ้าจะเข้าใจผิดนะลูกหาว่าแม่ทะลึ่งไอ้พริกสามสีของแม่เนี่ยนะที่แม่บอกว่ามีชี้ฟ้าแดงมีพริกยำมีพริกเหลืองนี้มีพริกส้มนั้นอันนี้เหมาะที่จะเอาไปสำหล่นหรือว่าเอาไปหั่นใส่พวกแกงเขียวหวานหรือว่าแกงเผ็ดอะไรอย่างนี้มันช่วยให้สวยด้วยแล้วก็มันจะมีรสเผ็ดอีกนิดหน่อยเวลากินเข้าไปมันก็จะได้ความหอมส่วนพริกหยวกอันนี้ก็เอาไปผัดพริกหยวกก็ได้หรือเอาไปยัดไส้ไปแกงจืดเอาไปทำไปยำก็ได้อันนี้น้ำพริกหนุ่มเลยโอ้ยเหนือเจ้ามันจะเผ็ดน้อยเอาไปย่างนะโอ้โหแล้วก็ลอกนั่งกิน ได้หลายเมนูอะเสร็จไปในส่วนของพริกเม็ดโตแล้วพริกแห้งเรียบร้อยแล้ว มาดูพริกทั่วไปที่คนนิยมใช้มากที่สุดจินดาจ้า จินดาแดงจินดาเขียวเป็นพริกยอดนิยมที่สุดเราจะเห็นมากที่สุดคือพริกสองตัวเนี้ย คิดอะไรไม่ออกก็บอกจินดาเนี่ยพริกตัวเนี้ยความเผ็ดมันไม่รุนแรงความสวยมันมาก่อนส่วนใหญ่ผัดกะเพราผัดพริกทั่วไปผัดเผ็ดทั่วไปผัดอะไรทั่วไปใช้จินดาแล้วจินดาเนี่ยหนูดูได้เลยว่าน้ำมันจะเยอะน้ำมันจะแฉะถ้าเกิดมันสุกมากๆมันจะเสียง่ายมากเลยจินดามันจะช้ำเวลาที่หนูไปซื้อแดงแก่แดงอ่อนแดงออกส้มแดงแล้วมันเป่งแดงแล้วมันแข็งคือมันมีลักษณะของมันบอกเลยนะว่าอันเนี้ย พริกแก่จัดเขาจะเอาไปตากแห้งอยู่แล้วแต่เขาอะเอามาขายให้เราก่อนถ้าหนูจะใช้เลยหนูซื้อได้เลยแต่ถ้าหนูยังไม่ใช้หนูเก็บไว้หนูห้ามซื้อนะพริกที่มันแดงกำๆมันสวยหลอกตาเราอะมันจะแฉะแล้วมันจะเหม็นโอ่ง่ายที่สุดหนูเอามาตำแป๊บเดียวมันจะแฉะน้ำเวลาไปทำต้มยำเขาถึงไม่นิยมไงมันเหม็นโอแต่ถ้าเอาไปผัดมันจะโดนเครื่องปรุงตัวนั้นตัวนี้เนี่ย
Okay.
มันใช้ได้เข้าใจนะอันเนี้ยมันใช้ได้ผัดทั่วไปได้เยอะที่สุดอันนี้นะเรียบร้อยหมดแล้วนะมาดูส่วนใหญ่มันสำคัญทีเดียวเลยส่วนใหญ่เนี่ยมันมีหลายส่วนใหญ่นี่สายพันธุ์นี้เม็ดจะเยอะเม็ดขนาดนี้นี่เลือกแบบนี้สีเขียวๆส่วนใหญ่แบบนี้ หนูเอาไว้ทำซีฟู้ดหนูลองไปดูมันจะเผ็ดจะหอมจะเม็ดอะไรมันกำลังดีมากเลยอันนี้ไว้ทำซีฟู้ดนะนี่ส่วนอันนี้ส่วนใหญ่อันนี้เอาไว้ทำเขียวหวาน มันเม็ดมันจะอย่างนี้เม็ดมันต่างกันเดี๋ยวคอยดูนะแม่จะหักพริกส่วนใหญ่ให้ดูนะส่วนใหญ่อย่างนี้นะเดี๋ยวดูเม็ดมันนะนี่นะ เนี่ยมันจะแห้งนะแต่หนูมาดูนี่ส่วนนี้เนี่ยเม็ดมันเยอะนี่อ่ะดูอันนี้นะมันจะเป็นลักษณะนี้นะเม็ดมันจะเยอะมากเนี่ยเอาไปปั่นซีฟู้ดเป็นอะไรมันจะได้น้ำแต่อันนี้มันจะแห้งกว่ากัน เนี่ยเม็ดมันน้อยกว่า
Okay.
แม่ทำเขียวหวานขายนะแม่ใช้ของราชบุรีอร่อยมากแล้วเม็ดมันจะเท่ากันมันจะแบบเผ็ดเผ็ดสะใจแล้วมันจะมีพริกเชียงใหม่อีกส่วนใหญ่เชียงใหม่เม็ดมันจะเรียกว่าส่วนใหญ่ราชลีมันจะคล้ายๆกันอย่างนี้แหละแต่สีของเชียงใหม่เขาจะสวยฝ่าด้วยอากาศด้วยความเป็นดินเป็นภูมิภาคนั้นน่ะทางเหนือน่ะก็จะสวยหนูลองเลือกดูแล้วกันแต่ประโยชน์มันเยอะแยะมากมายส่วนใหญ่เนี่ยเอามาทำน้ำปลาพริกก็ได้นะตัวนี้นะซอยทำยำนะโอ้โหแล้วนี่นะตบนี่นะ หนูตบทำต้มยำนะคอยดูนะ เนี่ย แค่แบบนี้ต้มแซ่บต้มเล้งเขาใช้ส่วนใหญ่ตัวนี้อย่าเพิ่งไปนึกถึงพริกขี้หนูมันนะนี่ สังเกตไหมเวลาเราไปกินต้มแซ่บอะเนี่ยต้มเล้งอะไรนะเขาจะใส่เนี่ยต้มยำนะที่มีกะเพราด้วยต้มยำน้ำใส่นี่เลยนะหนูอย่าเอาจินดามาใส่ต้มยำเด็ดขาดหนึ่งไม่หอมแล้วก็ มันแตกสีเวลาทำต้มยำน้ำใส เร็วๆเข้าพริกมันเผ็ด ยุงมันอยากกินต้มยำลูกพอพูดถึงพริกปุ๊บยุงกัดปากแม่เลยอ่ะอันนี้เลยกะเหรี่ยงเผ็ดมากแกงป่าโคตรอร่อยตำส้มตำสุดยอดผัดฉ่าตำโขกกับกระเทียมนะนี่เราเล่นสีด้วยไอ้นี่หน่อยนะโอ้โหสุดยอดอะกะเหรี่ยงอันนี้มันสุกมากมันเป็นพริกชนิดเดียวกันอันนี้มันยังไม่สุกมันจะออกสีส้มแต่ถ้ายังไม่สุกเลยมันต้นมันจะออกสีขาวอย่างนี้มันก็จะเผ็ดน้อยลงอันนี้มันก็จะเผ็ดไปอีกนิดนึงแต่อันนี้เผ็ดกว่าแต่ถ้าเกิดกะเหรี่ยงมันเน่าเมื่อไหร่ปุ๊บนะใช้การไม่ได้เลยอันอื่นเน่านี่ยังพอเด็ดได้แต่ถ้ากะเหรี่ยงมันเสียนะจบ
Okay.
ชีวิตทำอะไรไม่ได้เลยแต่กะเหรี่ยงมันจะเสียยาก เขาบอกพริกเนี่ยมันจะเสียยากเสียน้อยเอ้ยมันจะแบบเสียง่ายเน่าอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่ามันจะเน่าเร็วเน่าช้ามันอยู่ที่น้ำในพริกถ้าชนิดไหนอ่ะมันแห้งอ่ะ อันนั้นอ่ะ มันจะเก็บไว้ได้นาน ยอดสนเป็นพริกที่เก็บได้นานที่สุดอันนี้คือยอดสนแต่วันนี้แม่ได้มาน้อยยอดสนแม่ได้มาแค่นี้เองนี่เนี่ยยาวๆอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกยอดสน
Okay.
ซ้ายจินดาขวายอดสนยอดสนมันจะแห้งจินดาเนี่ยน้ำมันจะเยอะเหมือนที่แม่บอกเม็ดมันจะเยอะแม่นิยมใช้จินดาเอ้ยแม่นิยมใช้ยอดสนแม่ชอบ สนมั่งไม่สนมั่งก็เอาเถอะยอดสนเหมือนที่แม่บอกเมื่อกี้นี้คือแม่น้ำปลาพริก สุดยอดน้ำปลาพริกแล้วก็ทำส้มตำโอ้โหสุดยอดอะยอดสนอะอีกเมนูหนึ่งที่แม่นิยมมาทำยอดสนมาทำคือยำวุ้นเส้นโบราณใช้ยอดสนนี่สุดยอดหนูซอยนะซอยแล้วเอามายำนะหรือว่าจะเป็นไอ้นี่ก็ได้พวกแซงว่าพวกอะไรอย่างเงี้ยใช้ยอดสนดีมากเลยจากนั้นแล้วเนี่ยครบเกือบครบแล้วอันนี้คือนางเอกของเรื่องพริกสวนเมื่อกี้เราได้สวนใหญ่ไปแล้วนะมาดูสวนเล็กหรือเขาเรียกว่าพริกหอมมันก็มีหลายชนิดมันพริกหอมเม็ดจิ้วเม็ดเล็กนิดเดียวโอ้โหนี่อันนี้สวนเล็กทั่วไปมันจะเล็กประมาณนี้พริกสวนเม็ดเล็กกับพริกหอมมันจะต่างกันพริกสวนเม็ดเล็กทั่วไปคืออย่างนี้
Okay.
ก้านมันจะใหญ่ๆหน่อย แต่ถ้าเกิดพริกหอมเม็ดเล็กสวนเนี่ยนี่พริกหอมเวลาเอาไปโรยนี่ก้านมันจะเล็กๆเนี่ยโอ้โหอันนี้มันได้ใจแม่มากเลยเวลาแม่ไปเห็นนะใจแม่จะขาดดูมัน อันนี้นะหอมมากถ้าหนูตำน้ำพริกกะปิ หนูโขกอันนี้ไปแล้วหนูใช้อันนี้เป็นลูกโดดนะมันเป็นอะไรที่ที่สุดจริงๆนี่อันนี้พริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กหรือพริกขี้หนูหอมเนี่ยพริกอันนี้เลยอันนี้ของเมืองกาญมันจะแห้งก้านมันจะเล็กๆเรียวๆแล้วโอ้โหเล่าสรรพคุณไม่ถูกอ่ะนั่งใกล้ๆอย่างนี้ยังหอมเลยคิดดูดิ อันนี้ก็หอมอันนี้ก็หอมอันนี้ก็พริกเหมือนกันพริกไทยจ้าอันนี้พริกไทยอันนี้เอาไว้ผัดเผ็ดผัดฉ่านี่อร่อยโอ้โหแกงป่านี่เนาะแล้วก็คั่วกลิ้งนะแปลกถ้าทำคั่วกลิ้งนะหนูไม่ใส่พริกอันนี้นะ มันไม่ครบอ่ะมันไม่ได้มันไม่หอมมันไม่อร่อยเนี่ยเด็ดเป็นอย่างนี้นะยิ่งถ้าหนูเด็ดอย่างนี้เลยนะคนเขานิยมหั่นเป็นท่อนๆท่อนๆกันใช่ไหมเวลากินก็ต้องกินเป็นท่อนแต่ถ้าเกิดหนูนี่นะคั่วกลิ้งนะหนู เอาอันนี้กลิ้งไปด้วยนะผัดเป็นแบบนี้ลงไปเลยนะแล้วหนูเคี้ยวให้มันได้รสสัมผัสของพริกไทยอ่อนนี่นะ สุดยอดแม่บอกเลยว่าสุดยอดอ่ะสุดติ่งกระดิ่งแมวอ่ะเดี๋ยวแม่จะมา แยกแยะให้ดูว่ามันต่างกันยังไงทีนี้ตอนซอยเห็นไหมซอยบางๆอย่างนี้นะน้ำไม่แตก ต้องการยำอะไรแห้งๆหนูก็ซอย
Okay.
เวลาจะซอยพริกเนี่ยหนูต้องใช้มีดคมๆนะลูกถ้ามีดไม่คมปุ๊บเปลือกมันแตกอ่ะแล้วมันจะเป็นแบบ เละๆอ่ะเวลาเอามายำไม่สวยอันนี้ซอยแล้วนะอันนี้ทุบเดี๋ยวทุบให้ดูอีกเม็ดหนึ่ง เนี่ย แล้วดูพริกชนิดเดียวกันเอามาพริกเหมือนกันเนี่ยพริกสวนนะดูเอามาโขกนะ เวลาเราตำพริกอ่ะกลิ่นชะเอมของพริกมันจะออกตำเนี่ยกลิ่นมันจะฉุนแล้วฉุนแรงมากเลยนะนี่แล้วมันจะออกลักษณะแบบนี้ถ้าตำแต่พริกตำเก็บไว้ไม่ได้นานเพราะว่ามันถูกกระแทกให้ช้ำมันก็จะเก็บไว้ไม่ได้นานสีมันจะช้ำแล้วก็ดำง่ายส่วนซอยเรามันไม่ได้ถูกกระแทกอะไรมันถูกซอยอย่างนี้นี่แต่กลิ่นหอมไหมไม่ค่อยหอมอ่ะดูสีสีก็ต่างกันแล้วอ่ะแล้วดูแม่ทุบให้ดูนะ
Okay.
อันนี้ทุบ การโขกการกระแทกการถูกบดขยี้มันจะทำให้พริกเนี่ยช้ำแล้วก็เสียง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับพริกโขกเสร็จแล้วเราทำได้เลยแต่ถ้ายำเราซอยทิ้งไว้อย่างนี้ ก็ยังไม่มีผลมันยังไม่เป็นอะไรเพราะฉะนั้นเวลาเรากินยำเนี่ยทำไมเขาถึงใช้พริกซอยอย่างนี้มันเผ็ดเหมือนกันแต่มันไม่เผ็ดลึกอย่างนี้มันไม่แสบร้อนปากมันจะกินได้เรื่อยๆกินได้นานๆส่วนอันนี้ มันจะแตกไปกับน้ำแต่มันทำให้น้ำไม่ขุ่นเวลาเราใส่ไปปุ๊บหนูไปทำดูนะแล้วหนูสังเกตเอาเราโยนพริกที่เราตำลงไปน้ำมันจะขุ่นทันทีเลยเพราะน้ำมันจะเป็นสีแบบช้ำๆอ่ะแต่ถ้าอันนี้น้ำมันจะสวยอ่ะแล้วหนูดูจินดาแดงโขกนะ เอาไปปั่นก็อีกแบบนะปั่นมันถูกตัดมันก็จะอยู่ได้นานกว่าโขกแต่ถ้าหนูโขกอ่ะหนูโขกปุ๊บหนูต้องใช้เลย นี่เห็นไหมแม่บอกแล้ว ถ้าหนูต้องการฟาร์มสวย หนูใช้จินดาเลย
Okay.
จินดาเนี่ยสวยมากเลยหนูดูฟาร์มอลังมันดิอ่ะเนี่ยจินดาเนี่ย มันสวยอลังการงานสร้างพริกแต่ละชนิดประโยชน์ไม่เหมือนกันวิธีใช้ไม่เหมือนกันรสชาติก็ไม่เหมือนกันวันนี้แม่บอกวิธีการเลือกพริกวิธีการทำพริกหลากหลายที่แม่บอกไปเนี้ยได้เทคนิคดีๆกันแล้วลองไปหัดทำดูกันนะว่าที่แม่บอกไปเนี่ยหนูทำแล้วเป็นยังไงหนูจะต้องกลับมาบอกแม่แน่นอนว่าอร่อยมากแม่อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ด้วยนะช่องกับข้าวกับตาไปละอย่าลืมนะอร่อยมากแม่อย่าลืมกลับมาบอกแม่นะว่าอร่อยมากแม่ไปละจ้า ว้าย